five Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
พบกับเสื้อเชิ้ต จี คิว X Mission To The Moon Selective Edition เรียบนานไม่ยับง่าย smart อย่างมีเสน่ห์ สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ My Shop แอดเลย แอท Mission To The Moon
สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เรายังอยู่กับหนังสือเพราะเราก้าวเดินจึงเกิดทางนะครับ พี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์นะฮะ เอ่อบทนี้ชื่อว่าศิลปะเตาถ่านนะฮะ เอ่อพี่ตุ้มบอกว่าการทำงานเนี่ยสำหรับพี่ตุ้มนะมันก็คล้ายๆการทำอาหารนั่นแหละ ต่อให้ได้สูตรอร่อยมาจากไหนนะฮะแบบ สูตรแบบเจ๋งๆมาจากไหนก็ตามเนี่ยนะฮะ พอมาถึงหน้าเตาแล้ว มันต้องใช้ประสบการณ์และการแก้ปัญหานะครับ ถ้าสูตรบอกว่าใช้ไฟกลางสองนาทีกลางแค่ไหนนะฮะจะวัดเปลวไฟว่ากลางตรงไหนตรงกับแม่ครัวของสูตรหรือเปล่าบางทีกลางของเราจะแรงกว่าก็ได้นะฮะเวลาจึงต้องปรับให้เหมาะสม เพราะถ้าใช้เวลาถึงสองนาทีตามสูตรเป๊ะๆอาหารอาจจะไหม้ก็ได้นะครับบางสูตรบอกว่าใส่มะนาวสองช้อนแต่ลืมว่ามะนาวแต่ละลูกเปรี้ยวไม่เท่ากันดังนั้นพ่อครัวเก่งแค่ไหนสุดท้ายต้องพึ่งช้อนขึ้นมาตักชิมอยู่ดีลิ้นจะเป็นตัวตัดสินว่าใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ต้องเติมอะไรอีก ที่สำคัญอย่าลืมว่าแต่ละคนชอบรสชาติอาหารไม่เหมือนกันบางคนชอบเค็มบางคนชอบหวาน อร่อยของแต่ละคนจึงไม่เหมือนกันเป็นรสนิยมส่วนตัว การทำครัวก็เหมือนกับการทำงาน ไม่มีอะไรเป๊ะๆรสนิยมประสบการณ์การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าคือปัจจัยสำคัญของความสำเร็จนะครับพี่ตุ้มบอกว่าถ้าหากว่าใช้สำนวนของพี่จิกประภาสชนสลานนท์เนี่ยก็ต้องบอกว่าบางครั้งการทำงานเราต้องเริ่มต้นด้วยการกะกะไปก่อนผมชอบบทนี้มากเพราะคำนี้แหละกะกะเนี่ยนะครับประมาณว่าขนาดนี้ เอ่อเนี่ยเริ่มแบบเนี้ยพอได้นะฮะ จากนั้นค่อยแก้ปัญหาหน้างานเอา ใครที่คิดว่าทำตามสูตรที่ได้มาหรือลอกวิธีการทำงานของคนประสบความสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมีโอกาสพลาดสูงมากและผมเสริมให้นิดนึงว่ายิ่งถ้าเกิดไม่ยืดหยุ่นเราด้วยเนี่ยยิ่งมีโอกาสพลาดสูงมาก นะครับ หลักการผมชอบ part นี้มากพี่ตุ้มบอกว่าหลักการคือโอเคคุณมี role model ใช่ไหมคุณมีต้นแบบใช่ไหมโอเค ก็ไปดูว่าหนึ่ง ตัวเองมีบุคลิกนิสัยที่เหมาะกับวิธีการดังกล่าวหรือเปล่า เพราะถ้าไม่ใช่ นะหมายถึงว่าวิธีการของ role model ของเราอะนะถ้าไม่ใช่มันไม่ใช่วิธีการที่เราสามารถทำได้เนี่ยต่อให้ชอบแค่ไหนเนี่ยเลียนแบบไปก็มีโอกาสเจ๊งสูงนะฮะ ข้อสองก็คือว่าปรับสูตรสำเร็จให้สอดคล้องกับตัวเรา อืม อันเนี้ย เป็นอันที่ ผมอย่างนี้เลยนะสมัยก่อนเนี่ยเวลาผมอ่านหนังสือพวกหนังสือบริหารของฝรั่งมาอะไรเงี้ยก็จะพยายามเอามาใช้นะฮะแต่พบว่าจริงๆคือผมมาลองกับบริษัทตัวเองเยอะมากนะฮะ แล้วพบว่า มันไม่ได้อ่ะคือมันมันต้องมีการ customize หรือว่าการมาปรับให้มันเหมาะสมกับบริษัทเราด้วยกับเวลานั้นด้วยคือบางทีอาจจะใช้ได้นะแต่ต้องรออีกสองปีอะไรเงี้ย เออกับคนด้วยบางทีอาจจะใช้ได้นะแต่ว่าอาจจะต้องเป็นทีมงานชุดใหม่อะไรแบบนี้นะฮะคือมันจะมีพวกนี้เนี่ย แล้วก็เป็นเรื่องของจังหวะเวลาด้วยว่า speed มันจะเร็วได้แค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับ ข้อที่สามต้องเตรียมแก้ปัญหาหน้างานนะฮะ คือ มันไม่มีทางหรอกที่วางแผนเสร็จแล้วว่าของทุกอย่างจะเป็นเป๊ะๆผมไม่เคยทำงานโปรเจกต์ไหนที่เป็นแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปแก้ปัญหาหน้างานความสามารถในการแก้ปัญหาหน้างาน โดยที่ไม่หงุดหงิดมากเนี่ยผมว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญผมพยายามมองหานะฮะในทีมงาน ข้อที่สี่คือถ้าผิดพลาดอย่าเพิ่งสรุปว่าสูตรที่ได้มาไม่ถูกต้องบางทีอาจจะเป็นเพราะประสบการณ์ของเราน้อยเกินไป พ่อครัวเก่งๆเขาไม่ได้ทำอาหารอร่อยตั้งแต่วันแรกนะครับรสชาติที่เราลิ้มในวันนี้อาจจะเกิดจากประสบการณ์สิบปีหน้าเตาก็ได้นะฮะและประสบการณ์เป็นเรื่องที่มันสอนกันยากนะครับต้องเรียนรู้จากการลงมือทำ ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะฮะคือผมเป็นคนชอบกินซูชิใช่ไหม แล้วผมก็ไปกินกับเชฟหลายๆคนเนี่ยคือ เรารู้อะว่าร้านพวกนี้เนี่ยที่เราไปกินเนี่ยนะฮะเขาเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดเท่าที่เขาจะหาได้แล้วก็ส่วนใหญ่หลายที่ก็ใช้มาจากซอสที่เดียวกันด้วยนะฮะอนุมานได้ว่าถ้าเขา treat ปลาเหมือนกันก็คือเสร็จแล้วมันซื้อมามันยังมันยังขายไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องมา process บางคนก็เข้ามาทำอะไรของเขาอะนะฮะผมก็ไม่รู้ขั้นตอนเหมือนกันอาจจะคล้ายๆ aging อะนะแต่ว่าไม่ได้นานมากนะครับอย่างปลาทูน่าเนี่ยมาถึงปุ๊บกินเลยไม่ได้นะมันต้องไปทำกระบวนการของเขาก่อน ทีนี้ อ่ะ process ก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าผมรู้สึกนะว่าสิ่งที่มันตัดกันได้สุดคือจังหวะของการปั้นคุณบีบข้าวแรงแค่ไหนความแน่นของมันนะฮะคุณผสมน้ำส้มสายชูมาในข้าวเยอะแค่ไหนนะฮะ เอ่อไอ้ข้าววันนั้นน่ะข้าววันนั้นกับข้าวเมื่อวานเขารสชาติไม่เหมือนกัน ข้าววันนั้นเนี่ยมันเหมาะกับจังหวะของซีอิ๊วแค่ไหนพวกเนี้ย เขียนยาก เขียนยากผมว่าผมว่าเขียนเป็นสูตรไม่ได้มันเป็นประสบการณ์นะครับ ทีนี้ พี่ตุ้มเล่าต่อบอกว่าเคยทำอาหารบนเตาถ่านไหมนะฮะ เอ่อดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เนี่ยเคยบอกว่าการริเริ่มงานใหม่เหมือนกับการก่อไฟในเตาถ่าน ใครที่เคยลงมือจะรู้ว่ายากมากนะฮะ ผมเคยจุดเตาถ่านนะฮะคือ process มันก็คือต้องมีไต้อะเป็นเหมือนแบบเชื้อไฟอะนะฮะ เอ่อหรือไม่เครื่องสือพิมพ์ก็ได้นะครับแล้วก็เริ่มจากถ่านกองเล็กๆก่อนนะฮะคือถ้าเกิดคุณจุดตุ้มจะเอาทั้งกองติดเนี่ยไม่ติดแน่เอาเล็กๆก่อนนะฮะติดไฟง่ายพอมันเริ่มติดปุ๊บค่อยใส่ถ่านเข้าไปนะฮะแล้วก็ต้องพัด พัดนี่อุปกรณ์สำคัญนะฮะพัดลมเข้าไปแล้วมันก็จะค่อยๆติดนะฮะ เหนื่อยนะกว่าจะจุดเตาถ่านได้เนี่ยนะฮะ เออแล้วเมื่อเริ่มผัดเนี่ยความร้อนของเตาถ่านไม่สามารถควบคุมได้เหมือนเตาแก๊สคือคุณจะเอ้ยเบาอะไรไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าไฟแรงเกินก็ต้องยกกระทะออกยกกระทะขึ้นหรือไม่ก็ดึงถ่านออกนะฮะ เออหรือว่าบางทีก็มีโรยขี้เถ้าลงไปลดความแรงของไฟ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่อาหารที่ทำด้วยเตาถ่านเนี่ย คือกลิ่นไหม้ของมันโดยเฉพาะอาหารที่มันต้องมีติดกลิ่นไหม้นิดๆเนี่ยนะฮะกลิ่นไหม้ของมันเนี่ยจะอร่อยกว่าเตาแก๊สนะฮะ พี่ตุ้มบอกว่าการทำงานก็เหมือนกับเตาถ่านความร้อนของเตาถ่านเหมือนกับตัวแปรอื่นที่มันควบคุมไม่ค่อยได้นะครับซึ่งก็แน่นอนเกิดขึ้นประจำนะครับบางครั้งก็ต้องเลือกเอาถ่านออกเพื่อลดความแรงของไฟบางครั้งก็ต้องจุ่มน้ำไปเลยอะไรแบบนี้นะฮะ เออไม่ใช้แล้วนะฮะมันไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยแล้วบางครั้งเนี่ย เราอาจจะลดความแรงของไฟด้วยการโรยขี้เถ้าก็ได้นะครับเพื่อรักษาไฟไว้แต่ลดความร้อนแรงลงหน่อยนะฮะหรือถ้าจะเพิ่มไฟ ก็ต้องพัดอะไรเงี้ยนะฮะ คือนี่มันคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งมันดีที่สุดณสถานการณ์ตอนนั้นไม่มีใครบอกได้นะครับ เรา ต้องรู้ว่าอะไรที่เราควบคุมได้อะไรที่อยู่ในมือเราและอะไรที่ไม่ใช่ต้องเริ่มแก้ปัญหาจากจุดที่เราควบคุมได้ก่อนนะครับ ชีวิตของเรามีเตาถ่านเกิดขึ้นทุกวันเราไม่สามารถควบคุมได้แต่เราสามารถแก้ปัญหาให้ดีที่สุดได้และมีความสุขได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes ครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
เสื้อเชิ้ต จี คิว X Mission To The Moon Selective Edition